สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำเมนูง่ายๆ สไตล์บ้านๆที่เราชอบนะคะ ก็เป็นแกงมะรุม พอดีเรา ไปร้านอินเดียมา เราก็ไปได้มะรุมมานะคะ เราก็จะเอามันมาแกะ เรียบร้อย อันนี้เราชอบกินแบบนี้เหมือนกันบางที แต่ว่าแกะแบบนี้ก็จะทานง่ายนะคะ เราก็เลยทำสองแบบ ผสมกัน แล้วเราก็จะมี น้ำของแกงส้มเหลืออยู่แล้วนะคะ เราทำแกงส้ม2 อาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าหรืออาทิตย์ที่แล้วไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว มันก็เหลือน้ำเยอะแล้วมันก็ยังน้ำมันก็อร่อยนะคะ เราก็เลยใส่ตู้แข็งไว้ ตอนนี้เราก็มา ละลาย ก็จะ งงนะคะงงต้องเก็บของก่อน เดี๋ยวเราจะมาตำกระชายใส่เพิ่มนะคะ เราชิมก่อนว่ามันเสียป่ะ ใส่ตู้แข็ง ก็จะแกงใส่กุ้งนะคะ ขนมจีนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปตำกระชายก่อนนะคะ ก็ตั้งหม้อให้น้ำเดือด เราใส่มันเทศนะคะ เรามีมันเทศอยู่ อันนี้ก็เพิ่งอยากใส่นะคะ เหมือนแกงไตปลาไหม แต่ว่าเรามีเราก็เลยลองใส่ดูนะคะ ตั้งหม้อเสร็จแล้วเรามาเอาพริกที่เราตำมาใส่เพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราขอให้มันเดือดนิดนึงก่อน ใส่ผักไปเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำผักมันก็ออกอีกเนาะ นี่ค่ะ แป๊บนึง ใส่น้ำปลาช้อนหนึ่ง แมงวันก็มาแล้วค่ะ เราก็ ใส่น้ำตาลไปเลยนะคะ กะเอา1ช้อน จริงๆรสมันอร่อยแล้วแต่เรามาปรุงเพิ่มแล้วก็ต้องปรุงใหม่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเอาเปลือกแตงโมมาใส่ได้นะคะ อย่าลืมคนอร์ เราไม่มีคนอร์เมืองไทยเราก็ใส่คนอร์นี่แหละค่ะ คนอร์เมือง กุ้งเราค่อยใส่นะคะทีหลัง ยังไม่ถูกใจนะคะ ค่ะหลังจากที่เดือดไปได้สักหน่อยแล้ว เราก็จะมาใส่กุ้งกันนะคะ ใส่กุ้งของเราไปเลยกุ้งสำเร็จรูป ขอพระเจ้าชำระให้ไม่มีโรคภัย อะไรทั้งสิ้น ปล่อยให้เดือดหน่อยนะคะ เข้มข้นไหมล่ะ เช็ดไปด้วยเลยนะคะ เอาวะร้อน ก็ปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งให้กุ้ง เป็นสีแดง ปิดฝานะคะ ฝาหม้อของมันหาไม่เจอ เวลาจะใช้มักหาไม่เจอ ไม่เป็นไรค่ะ ใช้อันนี้ปิดฝาเอาไว้ ก็ไม่รู้ละกะเอา 5 นาทีเนาะ แล้วก็ค่อยมาชิมรสอีกทีนะคะ หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พักหนึ่งผ่านไปแล้วเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ มันจะข้นมากเพราะว่าเราใส่มะเขือนะมะเขือเทศ อะไรนะมันเทศ มันจะทำให้น้ำมันข้นเหมือนแกงไตปลานะคะ เรามาชิมอีกรอบนึงนะคะ โอเคแล้วค่ะ ไม่เติมเยอะกว่านี้ละ เราใส่น้ำปลาอีกนิดนึง ก็ปิดเตาได้เลย พอเราปิดเตาเสร็จ แล้วเราก็เอาออกนะคะ แล้วเราก็จะมาบีบมะนาวนะคะ หน่อยๆนะคะ รสมะนาวความเปรี้ยวของมะนาวกับมะขาม เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มมะรุมของเรา เราข้าวสุกนะคะ ชมแล้วก็ยังลืมชิมมะรุมว่ามันสุกไหม นี่นะคะกินมะรุมของเราดูนะคะว่ามันสุกไหม อร่อยค่ะ ทำเองก็อร่อยเอง เปรี้ยวหน่อยๆมะนาวถ้าบีบก่อนมันก็ขมๆนะคะ พอละ เราค่อยกินกับข้าวนะคะ